สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทำ เจ้าตัวผ่าหวายกันนะครับ เราจะต้องนะครับเลี่ยมแบบนี้ขึ้นมาก่อน เหมือนเราเลี่ยมเข้าตลับนั่นเองนะฮะ นี่ เลี่ยมใสๆเหมือนเราเลี่ยมเข้าตลับก่อนนะครับ นี่ตัวนี้จะมีความหนารวมฝาไปแล้วอยู่ที่6มิลนะครับ ใช้แกน4มิลนะครับ ส่วนเจ้าตัวนะครับ แกนหวายตัวนี้มันจะเป็น6มิลนะครับ ก็คือใช้ งาช้าง3มิล2แผ่นมาประกบกันก็จะได้6มิลนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยแกน4มิลแล้วก็ฝาหน้าหลังอย่างละมิลก็เป็น6มิลนะครับ หรือจะเป็น แกน3มิลประกบให้เป็น5มิลก็ได้นะครับ แต่อย่าประกบให้มันเป็น7มิลนะฮะ อย่างนั้นมันจะสูงกว่าเจ้าตัวหวายมันจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่หวาย6นะครับ ตัวองค์พระก็ต้อง6นะฮะ หรือองค์พระจะเป็น5ก็ได้นะครับ แต่องค์พระนะครับจะเป็น7ไม่ได้นะครับ มันจะสูงกว่าหวายไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมันจะประกบไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ไปเลี่ยมแยกส่วนมานะครับ จุดนั้นผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเลี่ยมมาเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> เอาบล็อกตัวเมียนะครับ ตัวเมียที่เราใช้กดฝาองค์พระนั่นแหละฮะ มาวาดเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวเราจะฉลุ วงในนี่ออกก่อนนะครับ เบื้องต้นนะฮะ นี่ครับฉลุมาประมาณนี้ เพื่อที่เราจะเอานะครับพระที่เราเลี่ยมเสร็จแล้วเนี่ย มาวางแล้วเราก็จะวาดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ ระยะของปีกเลยนะฮะนี่แล้วเราก็มาวาดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะไปฉลุทิ้งอีกนะครับ ให้เราสามารถดันองค์พระเนี่ยเข้าไปในแกนหวายเนี่ยได้นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่จะเป็นเส้นที่ จริงนะครับ เป็นเส้นที่จริงของเขานะฮะ โอเคเพื่อนๆไปตะไบต่อนะฮะ ไปตะไบหรือไปเลื่อยก็ได้นะครับ ให้ได้เข้าได้ประมาณ ฟิตๆนะครับ <coughs> นี่ครับมาดูผ่าหวายงาช้างนะครับนี่ครับเข้าได้ประมาณนี้แล้วเราก็สามารถดันเข้าได้ อย่าให้มันฟิตมากนะครับและอย่าให้มันหลวมนะฮะ ให้ดันเข้าได้ประมาณพอดีๆเนี่ยครับเพื่อนๆก็ขัดๆไล่ๆเอานะครับ นี่ประมาณนี้นี่ลองเอาบล็อกมากดดูนะครับ ให้เขาเข้าสนิทนี่ครับมันก็จะเรียบสนิทพอดีนะฮะ ถ้ามีส่วนไหนเกินมาเพื่อนๆก็สามารถใช้ตะไบออกได้นะครับ นี่ อันนี้จะสนิทพอดีนะครับ โอเคนะครับได้กึ่งกลางแล้วเราก็ มาทำ ฝาประกบหวายด้านหน้ากับฝาประกบหวายด้านหลังนั่นเองนะครับ เดี๋ยว EP นี้เพื่อนๆเอาการประกบเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะเป็น EP 2 ก็จะเป็นงาน หลากหลายรูปมาหลากหลายรูปแบบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำนะครับฝาประกบหวายด้านหน้าก่อน ก็ใช้แผ่นงาช้าง3มิลตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ เราจะเลือกใช้ หวายสีอะไรก็ได้นะครับเพื่อนไม่จำเป็นต้องเป็นงาช้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นสีงาช้างเพราะว่ามันจะ คล้ายๆสีของหวายตามธรรมชาตินั่นเองนะฮะ นี่ประมาณนี้ เราก็ใช้บล็อกตัวเมียนะฮะ บล็อกตัวเมียด้านหน้านะครับที่เรากดฝาหน้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเอาตัวผู้มาวางเป็น center ก่อน นี่ครับเป็น center ก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวเมียทาบลงไปนะครับ ทีนี้เราก็มาขีดเส้นจริงๆนี่ครับเส้นจริงก็กดให้แน่นๆนะ กดให้มัน จมๆไปเลยครับเส้นจะได้ชัดๆนี่ครับนี่คือเส้นวงในจริงๆนะครับ ฝาหน้านะครับนี่ ฉลุด้านข้างมาก็ประมาณนี้ทิ้งปีกไว้ประมาณ6 มิลประมาณนี้ฮะ แล้วเราก็นะครับมาทำฝาที่2ก็คือฝาหลังนะครับแล้วก็พลิกบล็อกนี่พลิกบล็อกด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราวาดเส้นจริงกดเน้นๆครับเส้นคมๆฮะ นี่อย่างนี้ไม่มีพลาดครับเพื่อนเป๊ะนะฮะ อันนี้คือฝาที่2นะครับแล้วเพื่อนต้องจำให้ได้นะครับว่าอันไหนฝาหน้าฝาหลังนะครับมันมีผลนะฮะ นี่ โอเคนะครับไปเลื่อยฝาด้านหน้ามาก่อนนะครับ นี่ เลื่อยมาให้สามารถเข้าได้นะครับคือประกบเข้าไปได้นะครับ มันก็จะไปล็อก ไม่ให้พระเราที่อยู่ในแกนหวายนี่หลุดออกนะครับก็คือการประกบคล้ายๆประกบแมสนั่นเองนะฮะ นี่ครับ ก็จะ ยิงน้ำยาประสานเข้าไปนะครับเราจะใช้ผู้กันทาทาทาเอาเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าการลองใบมีดลักษณะนี้นะครับน้ำยาเขาจะวิ่งเข้าไปทั่วนะครับแล้วมันจะทำให้ เกิดการยึดเกาะที่ดีนะฮะ สำหรับการประกบฝานะฮะ นี่ครับ จะใช้ผู้กันแต้มก็ได้นะครับหรือจะใช้การยิง นี่ปกติก็ได้นะฮะ นี่ครับก็เดินง่ายๆนะครับเดินง่ายๆ เพราะว่ามันไม่มี ผลต่อการรั่วของพระเราอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่การประกบแมสเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ เป็นการ ป้องกันพระหลุดออกจากแกนหลักนั่นเอง นี่ครับ นี่ครับทำอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ไปทำฝาหลังนะครับทำเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เราจะได้ เจ้าตัวโครงหวายนั่นเองนะฮะ นี่คือฝาที่2ไปฉลุมาเหมือนกันนะครับ ไปฉลุมานะฮะ เดี๋ยวเจ้าตัว EP 2นะครับจะเข้มข้นนะครับเพื่อนๆผมจะมี รูปแบบในการ ใส่งานศิลป์เข้าไปเพิ่มนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามให้ดีนะฮะ ครับ EP นี้เอาเบื้องต้นไปก่อนนะครับฝาที่2ก็ทำเหมือนฝาแรกนะครับไปฉลุมานะครับให้เขาเข้าได้พอดีนั่นเองนะฮะ แล้วก็ลองไม้มีดสักหน่อยนะครับให้น้ำยาเขาได้เข้ามาให้สะดวกนะครับเพื่อ ให้เขาได้ยึดเกาะที่ดีนะครับเกิดการยึดเกาะที่ดีนะครับ นี่ครับคือประกบง่ายๆนะครับตัวนี้เพื่อนๆเลือกใช้จะเป็นสีโกโก้ก็ได้หรือสีมุกอะไรก็ได้นะครับมันก็ มีหลากหลายรูปแบบนะครับหลากหลายสีนะฮะ ปล่อยน้ำยาไปเลยครับเขาวิ่งทั่วนะฮะ หนีไปเลยนะครับ ใส่ไปเยอะๆไปเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะฮะ นี่ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับง่ายๆทีนี้เราก็ ทิ้งไว้คืนหนึ่งก่อนนะครับผมทิ้งไว้คืนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแต่งให้มันเป็นคล้ายๆ เจ้าตัวหวายนะครับซึ่งมันจะ ถ้าทิ้งข้ามคืนไว้เวลาแต่งออกมามันจะเนียนเป็นเนื้อด้วยกันสวยดีนะครับมันจะ ไม่มีการแบ่งเส้นนะครับเพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเพื่อนคอยติดตามดีนะครับเดี๋ยวผมจะออกแบบให้ดูนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน EP 2 นะฮะ ครับนี่ก็ดูผลงาน เจ้าตัว วงแหวนนะฮะวงแหวนสำหรับ งานเลี่ยมแบบธรรมดานะครับก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชม สามารถนำไปต่อยอดนะครับในการ ทำรูปแบบ3ห่วงนะครับ3ห่วงอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนก็ดูรูปแบบไว้นะครับ ในการแทงกระหนกหรือว่า สร้างงานศิลปะเพิ่มเติมนะครับ วงแหวนพวกนี้ก็ ทำให้งานดูออกมาเป็นคลาสสิกไปอีกแบบนึงนะฮะ ส่วนวิธีการก็คล้ายๆนะครับที่ผม ประกบครุฑนั่นเองนะครับเพื่อนๆคงจำได้นะครับที่เป็นครุฑวงแหวนนะฮะ ก็วิธีการเดียวกันเลยนะครับวิธีการทำวงแหวนต่างๆนะครับก็เหมือนกันเป๊ะนะฮะ วิธีการเลี่ยมลูกอมนะครับ ลูกอมเล็กๆมาเท่ากับเล็กจิ๋วๆมาขนาดนี้นะครับเราก็มา เสริมงานศิลปะของเราให้ขยายขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเลี่ยมให้มันเล็กจิ๋วๆไปตาม ชิ้นงานนะครับ นะสำหรับการทำ3ห่วงนะฮะ นะครับอย่างขุนแผนลักษณะนี้นะครับเราก็สามารถออกแบบในรูปของโครงสร้างภายนอกเห็นไหมครับมันจะมี อยากมีอะไรมีสันออกมานะครับมันอยู่ที่เราออกแบบนะครับเราไม่จำเป็นต้องไป ตัดตรงอย่างเดียวนะครับสำหรับการเปิดบล็อกเห็นไหมครับด้านล่างนะครับมันจะเป็นโค้งๆนะครับก็เอามาให้เพื่อนๆเผื่อเป็นแนวทางนะครับในการเอาแบบสัดส่วนในการเปิดบล็อกของพระแต่ละอย่างนะครับมันไม่มีอะไรตายตัว ตรงไหนที่เราสามารถเสริมเติมแต่งหรือตัดออกนะครับเราสามารถทำได้หมดเลยให้ งานศิลปะออกมาได้ดีนะครับเป็นที่พอใจของลูกค้าแล้วมันดูดีสบายตาก็ทำมาเลยครับเพื่อนๆนะครับประมาณนี้คิวมันก็จะเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็กำลังเร่งงานนะครับก็เลยไม่มีเวลานะครับที่จะทำ ในส่วนของคลิปต่างๆออกมานะครับก็ใกล้จะหมดช่วงงานด่วนแล้วครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ